พนักงานโรงงาน แปดร้อย กว่าชีวิต ไปทำงานตามปกติคุณนุ่นตื่นเช้าอาบน้ำแต่งตัว พอไปถึงโรงงานไปเจอหน้าโรงงานปิดประกาศบอกว่าเลิกจ้างแบบฟ้าผ่าเลย พนักงานช็อกตกใจเลยนะคะ รวมถึงเงินเดือนเนี่ยโรงงานยังจ่ายไม่ครบเลย เอาแบบนี้จะต้องไปตามที่ไหนอย่างไรเนี่ยล่ะค่ะ แปดร้อย กว่าชีวิตเห็นไหมวันนี้แต่งตัวปกติเลย นึกว่าจะได้ทำงาน นี่คือที่โรงงานผลิตเสื้อชั้นในและก็ชุดว่ายน้ำยี่ห้อดังทรอยอัมนะคะ หรือบริษัทบอดี้แฟชั่นประเทศไทยจำกัด ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ พนักงาน แปดร้อย ชีวิตเนี่ยเขาตกงานแบบฟ้าผ่า โรงงานเนี่ยปิดประกาศบอกว่าปิดโรงงานอย่างไม่มีกำหนดด้วย หลายคนเห็นใบประกาศติดอยู่ตกใจเลย เพราะว่าโรงงานเองก็ไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าด้วยนะคะ มีพนักงานสาวรายหนึ่งบอกว่าเพิ่งจะกลับมาทำงานเนี่ยแหละ หยุดไปหลายเดือนแล้วจากเรื่องของโควิด สิบเก้า กลับมาเจอประกาศแบบนี้ช็อกเลย เธอบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ทำใจมาบ้างแล้วนะ เพราะว่าเจอโควิดไปก็มีการปลดพนักงานไป สองพัน กว่าคน เพราะก็เข้าใจแหละว่าโรงงานประสบปัญหาขาดทุน แต่คราวนี้มาถึงคราวตัวเองก็ตกใจ รวมถึงอย่างที่บอกว่าโรงงานเนี่ยยังคงค้างจ่ายเงินเดือนพนักงานอยู่บางส่วนด้วย และแบบนี้จะได้เงินคืนไหมฟังเสียงหน่อยค่ะ
ค่าจ่ายในแต่ละวิกที่ผ่านมาเนี่ยวิกของงวดวันที่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดมีนา ก็จ่ายประมาณ
จ่ายไปแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์
แปดร้อย แปดร้อยบ้างสี่ร้อยบ้างหกร้อยบ้าง ซึ่งพนักงานทุกคนเดือดร้อนหมด เฉพาะแค่ค่าไฟก็ไม่พอกันจ่ายแล้ว ครั้งนี้ สายฟ้าฟาดอย่างทุกโรงงานที่ผ่านมาถูกเลิกจ้างแปดร้อยกว่าแปดร้อยกว่าคน
บอกว่าพนักงานทั้งหมดที่มีรายชื่อเนี่ยเขาเลิกจ้างแค่นั้นเองพี่เพราะพวกหนูก็เพิ่งรู้ตอนเช้าตอนที่มาทำงานวันแรกของวันนี้ที่ปิดโควิดไปเก้าสิบวันนะพี่
แล้วค่าแรงเขายังค้างอยู่ไหม
ค้างอยู่ค่ะก็ยังไม่ได้จ่ายค่ะ
นานกี่เดือนแล้วครับ
ตั้งแต่เดือนมีนาพี่ค่าแรงอ่ะคือพูดง่ายๆพนักงานไม่มีใครเจอกับเจ้าของบริษัทเลยพี่ เราฟังจากที่ว่าเราไปแจ้งที่ว่าเขา เกี่ยวกับพวกพนักงานทางนู้นนะพี่ที่เกี่ยวกับพวกกรมแรงงานอะไรเงี้ย
เพิ่งมีหนังสือมาเมื่อวานตอนเย็นๆ แต่เขาเพิ่งมาแปะประกาศตอนเช้า
แล้วเราอยู่หนึ่งในแปดร้อยได้ไหม
ใช่ค่ะ
เขาเลิกจ้างเนี่ยเหรอ
เขาบอกว่าเกือบทั้งหมดที่เดินที่โดนเลิกจ้างอะค่ะ
เกือบทั้งหมดใช่ไหม
ค่ะ เหลือประมาณร้อยกว่าคน
แล้วเขาไม่ได้แจ้งล่วงหน้า
ไม่ได้แจ้งค่ะ
แล้วจะค้างเงินค่าจ้างอยู่ไหม
ใช่ค่ะกำลังฟ้องศาลอยู่
ค้างกี่เดือนแล้วครับ
อย่างของพวกหนูก็สามวิอะค่ะ
อืมเห็นใจคนเลิกจ้างนะคุณนุ่น คือเขาไม่ได้มีชีวิตเดียว ไม่ได้มีตัวคนเดียวอ่ะ
อืม
หันไปมองซ้ายมองขวาคือมีลูกมีครอบครัว
มีภาระต้องรับผิดชอบ
ใช่ค่ะ เจอแบบนี้เองก็ช็อกเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งต่อจากนี้พอเห็นประกาศเนี่ยกลุ่มพนักงานที่ถูกเลิกจ้างทั้งหมดเขาก็เลยรวมตัวกัน เดินทางมาที่สำนักงานคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เพื่อจะขอความช่วยเหลือ เบื้องต้นทางสำนักงานคุ้มครองแรงงานจังหวัดเนี่ยก็ยังไม่สามารถให้การช่วยเหลือได้ทันที ก็ได้แต่บอกว่าให้พนักงานที่ตกงานทั้งหมดมาเขียนคำร้องเอาไว้ก่อน เขียนคำร้องรอขอความช่วยเหลือ ซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตามกฎระเบียบของทางราชการค่ะ
เวลาเห็นข่าวแบบนี้นะคะก็ทำให้เราต้องคิดว่าอย่าประมาทในการใช้ชีวิตเพราะว่ามันอะไรก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ
ออมเงินไว้เพื่อเหมือนกับว่าความมั่นคงให้กับตัวเองทางหนึ่งด้วยนะคะทีนี้พูดถึงเรื่องของความไม่แน่นอนเนี่ยอุตสาหกรรมการบินก็ได้รับผลกระทบไปทั่วโลกจากโควิด สิบเก้า รวมไปถึงสายการบินในบ้านเรานะคะล่าสุดเนี่ยสายการบินนกแอร์ตัดสินใจที่จะยื่นแผนฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลางซึ่งศาลท่านก็รับคำร้องไว้พิจารณาแล้วนะคะทางคุณประเสริฐบุญสัมพันธ์ประธานคณะกรรมการบริษัทหรือบอร์ดบริษัทสายการบินนกแอร์จำกัดมหาชนเปิดเผยว่าที่ประชุมบอร์ดวาระพิเศษเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมามีมติอนุมัติให้บริษัทในฐานะลูกหนี้ยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการและให้เสนอผู้จัดทำแผนฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลางโดยบริษัทได้ยื่นคำร้องดังกล่าวต่อศาลล้มละลายกลางเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมศาลท่านก็รับคำร้องและนัดไต่สวนคำร้องในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ สำหรับแผนฟื้นฟูกิจการของนกแอร์นะคะที่ยื่นต่อศาลนั้นมีรายละเอียดที่น่าสนใจก็คือเพื่อปรับโครงสร้างหนี้ปรับโครงสร้างการบริหารจัดการองค์กรปรับปรุงเส้นทางการบินและฝูงบินเพื่อหวังที่จะฟื้นฟูกิจการให้สำเร็จก่อนโควิด สิบเก้า จบลงและเตรียมรับการท่องเที่ยวกลับมาบูมอีกครั้งและระหว่างนี้ก็ยังคงให้บริการทุกเส้นทางตามปกติค่ะ